สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคย วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับ ประจำวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มต้นกันที่ เอ่อ กองทุนทองคำ เอส พี ที อาร์ นะครับ กองทุนทองคำ เอส พี ที อาร์ อันนี้ผม อ่า อันนี้ตัวเว็บหลักของเขาเนาะ ที่เป็นข้อมูลนะครับ ปัจจุบันถือว่าทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองแปด ตันนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาเช็คราคาที่เขาเข้าหรือเขาออก อันนี้ผมดูจากเว็บตัว Trade Rider เนาะ ก็ราคาทองคำของ เอส พี ที อาร์ เนี่ยเขาขายออกมาตอนประมาณสักตีห้าห้าสิบเจ็ดนะครับ ขายมาประมาณ สามจุดห้า ตัน ราคาเฉลี่ยที่เขาขายได้ในประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ นะครับ ก็ทองคำสำหรับบ้านเราวันนี้ก็มีการปรับทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ทองคำแท่งรูปพรรณ เอ่อ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็ขายออกนะ ผมจะพูดแต่ราคาขายออกละกัน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาทองคำรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้มีการปรับขึ้นก็หลายครั้งนะครับ รวมการขึ้นทั้งหมดคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ อัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินบาทตอนนี้อยู่ที่ สามสิบจุดสองเจ็ด นะครับ ก็ยังแข็งโป๊กอยู่ครับค่าเงินบาทนะครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วน เอ่อ กองทุน อี ที เอฟ เนี่ยผมแนะนำว่าให้สรุปอาทิตย์ค่อยดูก็ได้นะฮะ ตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย รอสรุปอาทิตย์ก่อนว่าเขาจะซื้อเข้าหรือขายออกนะฮะ แต่ว่าวันนี้ เอส พี ที อาร์ ก็มีการขายออกเนาะ แต่ราคาทองคำก็มีการ rebound ขึ้นเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ก็มาดูไปที่เศรษฐกิจกันดีกว่าครับ โอ้ย หาเล็กน้อยครับ ขอโทษครับ วันนี้ก็ประกาศไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ สองทุ่มสิบห้านะครับ เปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ เอ ดี บี นะครับ ก็ค่าจริงประกาศมา สามร้อยเจ็ด เนาะ ก็ต่ำกว่าคาดการณ์และต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็เป็นผลลบกับดอลลาร์นะครับ มีผลดีกับทอง โอเค คราวนี้วันนี้ที่น่าสนใจก็มีอีกตัวนะครับ เจอโรมพาเวลนะฮะ สี่ทุ่ม แล้วก็สินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ ต่อ สี่ทุ่มครึ่ง เฮ้ย วันนี้ผมหาหลายรอบมากเลย เหมือนสมองขาดออกซิเจน ก็คำแถลงการณ์ในเจอโรมพาเวลเนี่ยผมเน้นให้มองหลายๆ หลายๆประเด็นอย่างเช่นอัตราเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย การทำ คิว อี เอ่อ จริงๆการทำ คิว อี ผมก็คิดคิดว่าคล้ายๆเหมือนการ รีไฟแนนซ์ นะครับ สมมติเขาปั๊มเงินเข้ามาในระบบเนี่ย เขาก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยมาซื้อพันธบัตรนะครับ มันก็จะเป็นการทำให้ค่าเงินแข็งขึ้นมาได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาในบางส่วนของเขาเนาะ เราต้องรอดูว่าระยะยาวเป็นยังไง แต่ผมมองว่าระยะยาวเนี่ย ไอ้เรื่องปัญหายังไม่จบเลยครับ ไอ้เรื่องโควิดกับมาตรการเยียวยาเนี่ยที่เขาพูดกันนะฮะ แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ ตัว Dollar Index ก็อ่อนลงทะลุแนวรับแล้วไปแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูข้อมูลตรงนี้กันเนาะ พอดีพูดไปเดี๋ยวไม่เห็นกราฟ ก่อนนะครับ ให้น้ำหนักประมาณนี้ ถ้าเจอโรมพาเวลพูดนะฮะ สำหรับใครที่ฟังออกเนาะ แล้วก็รอดูสินค้าคงคลังน้ำมันดิบครับ ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ คราวนี้เราก็มาดูกราฟกัน ราคากราฟเนี่ย เอ่อ นี่เห็นไหมครับ ลงมา test แนวรับโซนนี้แล้วก็ rebound ขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไป แต่ผมอ่านข่าวแป๊บหนึ่ง อืม ข่าวช่วงนี้ก็เกี่ยวกับวัคซีนก็น่าจะออกมาดีหมดนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้ก็จะเริ่มกันแล้ว เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะ พวกวัค เอ่อ ไวรัส เอ่อ วัคซีนทั้งหลายนะฮะ จะเริ่มทยอยออกแล้ว ก็เป็นผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับตัวดอลลาร์นะครับ เนี่ย อย่างตัวเจอโรมพาเวลเนี่ยที่มีประเด็นบางอย่างออกมาก่อนนะครับ ก็อย่างช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อ เขา เดี๋ยวผมพูดสรุปตลาดเลยครับ ดาวโจนส์ช่วงนี้ก็พุ่งขึ้นไปประมาณสักสามร้อยจุดนะครับ ตัวเกี่ยวกับบริษัทยาเนี่ย Pfizer Incorporated อะไรพวกนี้เขาก็จะเตรียมออกและขออนุมัติจำหน่ายเลยนะครับ จำหน่ายวัคซีนและเป็นกรณีฉุกเฉินนะฮะ ก็นายเจอโรมพาเวลกับตัวสตีเฟนมนูชินนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยต้องรอดูว่าเขาพูดยังไงนะฮะ เจอโรมพาเวลเขาออกมากล่าวเนี่ยคร่าวๆก็คือประมาณว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจเผชิญความไม่แน่นอนนะครับอย่างที่ไม่เคยปรากฏและแนวโน้มเศรษฐกิจบางส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการจัดการกับโรคการโรคการแค่ที่แพร่ระบาดนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่เลยแต่ว่าวัคซีนก็ยังไม่ได้มีผลในการลดอัตราการทวีคูณหรือว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ติดโควิดนะฮะแม้จะมีข่าวในเชิงบวกกับวัคซีนเนี่ยแต่ก็การผลิตและการจำหน่ายจ่ายแจกเนี่ยและประสิทธิภาพก็ยังไม่ยังไม่ได้มีเครื่องยืนยันอะไรที่แน่นอนนะฮะอืมเขาก็ยังคงให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องอัตราเอ่ออัตราเงินเฟ้อกับตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะตรงนี้โอ้โหก็ดูแล้วน่าจะมองเป็นไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับเหมือนจะไม่มั่นใจในตัววัคซีนนะฮะโอเคทุกคนทางอเมริกายุโรปเกรงกลัวระลอกสองกันหมดเลยครับว่าโควิดจะมาหรือเปล่านะฮะราคาทองคำวันนี้ในภาพใหญ่ๆเนี่ยผมก็คิดว่าโซนแนวต้านสำคัญก็คือหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับยังคงเป็นหนึ่งแปดห้าศูนย์อยู่แล้วตัวกองทุนทองคำยังมีการขายออกมาเรื่อยๆรวมถึง อี ที เอฟ นะครับที่เริ่มมีการทยอยขายมาตลอดและผมก็มองว่าต่อให้เด้งไปเนี่ยผมก็คิดว่ากรอบที่น่าเข้าก็คือน่าจะเป็นโซนนี้ครับหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับ เป็นแนวที่น่าเข้า sell นะฮะ เหมือนเดิมนะครับสำหรับสาย run trend โอ้ย หาวแรกหนาผมเริ่มรำคาญตัวเองแล้วนะ นอนก็นอน หาวได้ไง ต้องขออภัยด้วยครับ บางทีอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง ก็น่าจะติดแนวต้านตรงนี้นะครับ คือผมยังไม่มองเป็น up ครับ เพราะว่ามันหลุดมาแล้ว มันหลุดเสียเทรนด์เสียไอ้ภาพรวมมาแล้ว ทั้งกราฟ week อะผมให้ดูเลย กราฟ week อย่างเงี้ย มันไม่ดีแล้วครับเนี่ย มันมา มันเริ่มไม่ดีตั้งแต่แท่งนี้แล้วครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ ปึ๊บขึ้นไป แล้วลงมาทำ low สุดท้ายพอมันหลุดเนี่ยก็คือจบแล้ว จุดชี้ไว้คือจุดนี้ครับ ที่หลุดไปเนี่ย หนึ่งแปดห้าศูนย์ คือคุณจบแล้ว ก็คราวนี้มาดูก็คือผมคิดว่าถ้าจุดในการเข้า sell นะ มาสายมองถึงสาย run trend นะ ผมไม่ได้มอง up ฝั่ง buy นะครับ ผมคิดว่าเด้งไปติดโซนประมาณสักหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับ เข้า sell ส่วนเป้าในการ take profit เนี่ยก็คือตามโซนเลยครับ ตามโซนนะครับ โซนที่หนึ่งคือ ในการ take นะ สมมุติถ้าขึ้นไปถึงเนี่ย โซนที่หนึ่งคือในการ take profit คือประมาณสัก หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ครับสำหรับสาย run trend ระยะยาวนะครับ และเป้าต่อไปคือ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ครับนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสาย run trend ยาวๆนะฮะ ถือรอจังหวะสวยๆเข้า sell นะฮะ ก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับทองคำก็มีผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีนะครับ เห็นไหม rebound มาปื๊ดเนี่ยจากนี้ที่ลงมานะครับ รอลุ้นว่าเขาจะ test ตรงนี้ไหม ถ้า test ทะลุผ่านไปรอบนี้ผมคิดว่าดอลลาร์พุ่งแน่ครับ และตัวทองคำก็จบรอบครับผม จบรอบ อืม คราวนี้ก็มาดูในส่วน Dollar Index ครับ Dollar Index โอ้โหครับ หลุดไปแล้ว แต่มันยังมีแนวรับภาพใหญ่อยู่ครับ ผมจะให้ดู อ่า เห็นไหมฮะ แนวรับภาพใหญ่ๆทองอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ โซนประมาณนี้ เอา low สุดเลยคือ แปดสิบแปดจุดสอง ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมตีไว้ เก็บเป็นเล็กเป็น Data ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาถึง เราจะได้เตรียมวางกรอบดู เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย ผมชอบสีเหลืองครับ สีเหลืองนี่เป็นจุดจบของทุกสิ่ง เดี๋ยวดูก่อน ตรงไหนดี อ่ะ ตีใหม่ ปึ๊บ ตรงนี้ไม่น่า อ๋อ ตรงนี้เขาลงมา test โซนประมาณนี้ low เก่า เอ้า สีไปไหนแล้ว เดี๋ยว ตีใหม่ ก็เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปอธิบายเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งยุ่งเรื่องงานอยู่ครับ เอ้า ทำไมไม่มา ดื้อจุง อ่า โอเคครับ กดไปก่อน ล็อก มันก็ตรงไหนอีก อ่ะ ประมาณนี้ นี่เดย์ปึ๊บ ก็เอาตีไปเลยเรื่อยๆครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ก็ล็อกไว้ก่อน ปึ๊บ ล็อกไว้ก่อน โอเค โอเค ล็อกหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ แนวรับ ก็ยังเหลืออีกหลายโซนครับ ก็โซนนี้ก็เป็นโซนถัดไปที่น่าจะลงมา test ได้นะครับ ถ้าเกิดหลุดเนาะ ก็เนี่ยอีกมีอีกหลายโซนครับ ในภาพใหญ่ๆนะ แต่ถ้าเกิดตัว Dollar Index ไหลลงมาและสามารถติดแนวรับโซนใดโซนหนึ่ง แล้วมีการ rebound ขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่าทองคำน่าจะได้เวลาจบรอบนะครับ ถ้าเกิด rebound ขึ้นไปได้นะ แต่ถ้าเกิดหลุดมาก็ดูไม่จืดครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนตัวนี้ดีกว่าเนาะ ดาวโจนส์อเมริกาเปิดวันนี้ก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่น่าจะเป็นแดงเบาๆนะครับ อาจจะดีดกลับมาเขียวก็ได้ ตอนนี้ยังไม่เปิดเนาะ รอดูแล้วกัน โกไทดี้ของเราเป็นไงบ้าง โกไทดี้เอาแดงอีกแล้ว แดงนี้แดงขึ้นนี่ดองยังมองทองแพงอยู่เนี่ย นี่ ต้องรอชม ถ้าจังหวะนี้เขามองทองทองถูกครับ เดี๋ยวลองดูกันดิ ดูเป็นหนึ่งชั่วโมงมั่ง ดูรายย่อยนี้ ดูยากครับ ส่วนมากผมจะชอบดูเป็นวันนะ ตัว Gold Volatility เนี่ย ทีนี้เราดูในส่วนของดอกอัตราดอกเบี้ย โอ้ อัตราดอกเบี้ยอเมริกาไม่ดี ลบ หนึ่งจุดสาม เนาะ ตัวนี้ครับ Real Yield ของเขาเนี่ย อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของธนาคารกลางเนาะ มันยังลบ หนึ่งจุดสาม อยู่เลย ถ้าทองดอลลาร์จะไปจริงๆ ทองจะจบรอบเนี่ย ผมคิดว่ามีหลายปัจจัยที่ควรจะต้องขึ้นนะครับ อย่างเช่น Dollar Index ควรจะต้องขึ้นและไม่ใช่ยังไหลอยู่นั่นแหละ ตัวดอกอัตราผลตอบแทนอีกต้อง ต้องไปยืนในแดนบวกนะครับ ไม่ใช่ติดลบอย่างนี้ ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยก็ต้องเบรกขึ้นไปนะครับ ไม่ดันขึ้นไปไม่ใช่มันโอ้โหติดลบ ควรจะอยู่โซนประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ผลตอบแทนนะ ก็อีกตัวนึงก็เป็น Gold Volatility ก็น่าจะยืนมาในพื้นฐานที่เป็น low นะ ไม่ใช่แบบโอ้อย่างนี้ไม่ ไม่ ไม่ดี มีหลายปัจจัยที่ยังไม่ชัวร์ครับ บิตคอยน์ก็ไปซะจังเลยแหม ขึ้นจังเวลาผมขายเนี่ย ผมขายโซนประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน เกือบเกือบ สองหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย โซนนะที่ผมขายนะฮะ ก็แบ่งขายบ้างครับ พอดีหิวข้าว เดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว เดี๋ยว เดี๋ยวจะผอม ก็ โอ้โห วันนี้น้ำมันออกมาแดงนะ ดอลลาร์ย่อทองมีปัจจัยหลายตัวเลยที่ดันทองได้นะฮะ วันนี้ต้องรอเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อน ถ้าออกมานี่ผมคิดว่าทองขึ้นครับ เนี่ยเขาก็ทยอยทยอยขึ้นทีละหน่อยแล้ว ก็คราวนี้เราดูในส่วนของสายซิ่งกันดีกว่าเนาะ ทอง โอ้ วันนี้พูดงงงวยแถมหาวอีก สมองขาดออกซิเจนแต่ต้อง แอบไปงีบซะหน่อย โอ้โห เดี๋ยวนี่สิบห้านาที เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เคยมีคนบอกว่าจะให้ผมทำกรอบเล็กๆนะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นกันไม่ทันหรอก เสียเวลาท่านเปล่าๆเนาะ ตีไป โอ้ กดกันไม่ทันเนี่ยก็ติดดงติดดอย สุดท้ายมาด่าผมอีกว่าไม่เข้าใจแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ time frame เล็ก อืม วันนี้ราคาทองคำทำราคา high ที่ หนึ่งแปดสามสอง นะครับ หนึ่งแปดสามสอง ฟึบ ไหนยังไม่ถึงแนวต้านเลย ราคา low ที่ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ครับ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด โอ้ ก็ไม่จวดเท่าไหร่นะ วันนี้ไม่จวดเท่าไหร่ สำหรับกรอบผู้เล่นสายซิ่งวันนี้นะครับ สายซิ่งผมคิดว่าโซนที่ควรจะเข้าไปรอ sell นะ ประมาณสัก หนึ่งแปดสามห้า ครับ stop loss หากราคาหลุดหรือยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะ ต้องเผื่อหน่อยครับ หนึ่งแปดสามห้า เนี่ยเข้า sell break หนึ่งแปดห้าศูนย์ ต้องยอมครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญเลย อย่าลืมนะครับ รับเป็นต้าน ต้านเป็นรับ ในเมื่อเขาเคยเป็นแนวรับที่สำคัญ ตอนนี้เขาเป็นแนวต้านที่สำคัญครับ ถ้าเบรกไปได้เนี่ยต้องทิ้งครับ ถ้าเกิดคุณเข้าตรงเนี้ย โซนที่น่าเข้า sell ที่สวยงามเนี่ยผมมองนะ ถ้ามีความเสี่ยงต่ำๆนะ เดี๋ยวเราดูไกลๆภาพกว้างๆกันดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวผมจะย่อเลย โอ้โห ถ้าคุณจะเข้า sell แบบ play safe นะ ผมคิดว่า ต้องไปเข้าโซนนั่นแหละครับ หนึ่งแปดสามห้า นะ ผมว่ากำลังดีนะฮะ หนึ่งแปดสามห้า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะครับ stop loss หาราคาหลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนี่ยผมก็มองอย่างนี้ครับ ตามเทรนด์นะ ตามเทรนด์ตรงนี้ ก็คือถ้าเกิดเขาย่อลงมาเนี่ย เป้าที่หนึ่งก็คือโซนประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นเป้าที่หนึ่งนะครับ ส่วนเป้าที่สองคือนี่ครับ โซนประมาณครับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ครับ ประมาณนี้ถือลุ้นกันไปนะครับ สำหรับไม้ sell เนาะ สำหรับผู้เล่นฝั่ง buy โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนนี้ ผู้เล่นฝั่ง buy ควรจะรอ buy ในโซน วันนี้อาจจะไม่ถึงนะ ผู้เล่นฝั่ง buy ควรรอโซนสักประมาณ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ครับ หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะ แล้วก็ stop loss หาราคานั้นหลุดโซนประมาณสัก หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ลงไปครับ เข้า buy หนึ่งแปดแปด เออ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ครับ stop loss หาราคาหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ลงไป ส่วนเป้าในการที่ฝั่ง buy เนี่ยผมก็มองโซนแรกเนาะ หากราคาลงมาถึงนะครับ โซนแรกในการ เข้ามา take profit ก็คือ โซนประมาณนี้ครับ หนึ่งแปดสามห้า ครับ เป็นเป้าที่หนึ่ง และเป้าที่สองคือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ครับ ประมาณนี้ครับ ก็โซนในการ take buy นะ แต่ผมก็ยังมองเป็นเด้ง sell ครับ น้ำหนักฝั่ง buy อาจจะลดเหลือครึ่งหนึ่งของไม้ที่เข้าในไม้ sell นะฮะ เพราะว่าใน position จังหวะที่คุณเข้าเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ฮะ ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ จนกว่าจะรอจบแท่ง week นี้แล้วปิดยืนขึ้นเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้ก็จะมองทอง เป็นยังไงครับ sideway ในกรอบเหมือนเดิม แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ยังทะลุลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น sideway down ครับ ก็อย่าลืมครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะ วันนี้ลิ้นพันๆหนึ่งเลยนะ ก็รายการของเรานะ ไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนนะครับ ก็เทรดกำไรก็เป็นของท่าน ขาดทุนเป็นของท่านนะครับ อันนี้เป็นแผนในการเทรดของผมในแต่ละวันเนาะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆเรื่องงานที่บ้านด้วยนะครับ ต้องเตรียมเรื่องงานใหญ่งานอะไร โอ้ย หลายอย่างครับ ก็ วันนี้ขอให้ทุกท่านเทรดได้กำไรนะครับ โชคดีพอร์ตฟ้าทุกคนนะครับ สวัสดีครับ